ไปแล้ว โอเคครับผมก็อยู่ผม TEENZING นะผมก็วันนี้เราจะมาลองใส่กล่อง API แล้วก็กล่อง remap ดูว่าผมก็ว่าไหนมันจะวิ่งดีกว่าเนาะแต่นี้กล่อง API มันก็แบบพี่นั้นแกก็จูนมาคร่าวๆเนาะจูนใส่ดีมแกมามันก็แบบอาจจะวิ่งมันจะวิ่งไปสู้กล่อง remap กล่อง ให้จูนในคารถหรอกนะแต่ก็มาลองใส่ดูเฉยๆ แล้วก็ฟุกซิ่งครับผมกล่อง remap ก็อยู่ในรถฟุกซิ่งตอนนี้ฟุกซิ่งยืมไปใส่อยู่ ลอง test อยู่นะเดี๋ยวค่อยถอดมาใส่รถผม เดี๋ยว น้ำมันโคตรหนากล่องตัวนี้ จะจูนมาหนาพี่นัท แต่ว่ามันจะทรงพลังนิดหนึ่งนะกล่องตัวนี้ แต่ถ้าได้จูนดีๆอ่ะน่าจะแรงอ่ะเพราะมันรายละเอียดมันเยอะอ่ะกล่องเลยอ่ะกล่อง API ลูกเล่นมันเยอะกว่า ว้าวว้าว โอ้ <laughs> รอบ11,000เลยทุกคน <laughs> เบาได้เบา ถ้ามันหนา เดี๋ยวส่งแล้วมันจะน่าจะวิ่งไม่ได้อ่ะเหมือนรถไม่มีกำลัง แล้ว อ๋อนั่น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  โอ้ ว้าวลองว่างเลย โคตรหนาอ่ะ รถยังกว่านี้กำลังเลย ฮะ ไม่รู้ว่ะ เอาเลยเอาเลย เฮ้ยถอดเกียร์ไม่เข้าอ่ะ โอ้ ฮะ แดงไหมกองนี้ ไปแล้ว โอ้ โหแต่รถสายเถอะวะ รถโคตรเลื้อยเลย
แล้วกูจะเปิดถังน้ำมันน้ำนี่อะไร
เดี๋ยวเอากล่องมาหน่อย ไอ้เหี้ยงง <laughs> แรงมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไง
ไม่แรงแรงที่หายเหี้ย
ฮะ ใช่ไหม ให้พี่นัทเอาไฟล์นี้ให้เดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้ เอาแล้ว อยากจะซีรีส์แล้ว
ไปเลย ตามไปก่อนเลย <laughs> น้ำมันหนาใช่ไหม ฮะ น้ำมันหนา น้ำมันหนาใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเอามา งงไอ้เหี้ย ทำไมมันลอยวะ เมื่อกี้กดหน้าไม่ดีทุกคน เดี๋ยวขอลองใหม่ก่อน มันต้องดั้งอันนี้ลงอีกนะ ฮะ ไม่รู้กดหน้าไม่ดีมั้งเดี๋ยวขอลองใหม่ก่อน
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวได้รถ กล่องฟุกไม่รู้อ่ะ เมื่อกี้หน้าลอยเฉย เดี๋ยวขอใหม่ นี่นะกล่องฟุกยังมีสีขาวอยู่
เออของกูมันจะมีอันตัดของไอ้นี่อยู่
เออ
ไหวขี่เบาๆเนี่ย
เป็นไงกล่องตัวนี้
ไม่ผ่าน กล่องมึงอะผ่านกล่อง API ไม่ผ่าน
ไม่ถ้าเกิดว่าจูนดีมันได้อะ
เฮ้ยมาแล้วโอ้ตาย
จูนไม่ได้แล้วฟุกถอย
กูยึด API เอาไปขาย
เออไปขายแดกปะ
ว้าว
ว้าว
ว้าวเราก็ไม่บีบแตรใส่เราเนี่ยเนาะ
เออ เกือบแล้วอ่ะ <laughs>
เรื่องใส่เกียร์
เริ่มแต่เกียร์ใช่ไหม <laughs> อยู่ไม่ได้แล้ว โอเคครับเราเกี่ยวไรกดแรงใครต้องดีซิ่งดู เฮ้ย แต่ผมว่ากล่อง API น่าจะวิ่งดีอยู่นะทำไมกล่องนี้มันรู้สึกไหลๆไงไม่รู้อะแบบไม่ค่อยมีแรงรถมันไม่ค่อยมีกำลังอะ ก็โอเคเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครก็ดูเอาในคลิปว่าอันไหนมาแตกต่างกันสรุปแล้วก็ มันก็ไม่บอกอาการรถไม่ถูกเลย ยังไงก็ไม่รู้อ่ะแต่ API มันก็แรงกันนะ <laughs> ไม่รู้อ่ะ คือง่ายๆถ้า API ถ้าได้จูนดีๆอ่ะแรงจบแค่นั้นแหละ